เราก็มาทริปปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับ ที่บ้านโพนะของน้าสิงห์นะครับ สิงห์ปักหลักนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันนะ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ คุณถึงมั่นใจแค่ไหน
ความมั่นใจครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ได้ตัว
แห้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
เอาละ
วันนี้มีเวลาทั้งวัน
ดูนะ
จะตามหาตัวเจอหรือเปล่า
อากาศดีเหมือนกัน
ครั้งแรกครับผม
นะ มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แห้วนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ได้ปลา
ได้ปลากลับบ้าน
ได้ปลาช่อนป๊อก
แล้วก็ป๊อกประมาณได้สองขีดพอแล้วผม
นี่มัน ที่บ้านโพนะ หมายแรกนะครับ
ตัวแรกของปีนะครับปลาช่อนครับ
นะฮะตัวแรกนะฮะ มาที่บ้านโพ
บ้านโพครับบ้านโพ
นะฮะ ได้สักสิบ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปลาช่อนตัวแรก
สิบตัวก็คุ้มนะ ตัวแรกฮะเดี๋ยวดูกันตัวต่อไปนะ
อย่าคุยโม้ไว้เยอะนะครับ
โอ้เยอะนะฮะวันนี้ นี่นะ คือ ปรากฏปรากฏครั้งก็มีนะอันนี้เป็นลูกมันนะ นะฟิกได้ตัวละ
สามตัวครับ
สามตัวนะต้นชั่วโมง
อืมสบายครับสามตัวแล้ว
คือวันนี้เราตั้งเป้าไว้คนละยี่สิบโล
เอาว่างั้นก็ว่ากันไปครับ
แหมอดัมเริ่มเริ่มมีความหวัง
เริ่มมีความหวังขึ้นมานิดๆนะครับ
แต่เจอนะ
หนึ่งตัว
นี่เพิ่งแดดออกนี่ได้ผลเลยนะ ยกครับผม งัดทีเดียวเลยเห็นรอยเลย เออ ประมาณ เจ็ดแปดขีดนะตัวนี้ยังไม่ถึงโลดี ถือว่าสวยเลยทีเดียว สวยไงฮะ
สุดตื่นเต้นมากเลยครับ ตัวที่สองไซส์ก็พอได้นะครับ
พอได้นะประมาณแปดขีดนะครับ
ผมก็ไม่แห้วแล้วนะครับ <laughs> ครับผม
อีกนิดเดียว โอเคนะสองแต้มนะครับ นะนาสิงห์นะครับที่คนคนจัดทริปนะปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับ
ไม่รู้ว่านาสิงห์ถ้านาสิงห์ไม่เอาไว้ผมต้องทำนี้เลยเครื่องเลย
วันนี้เรามาบ้านโพนะ นะครับมีอะไรจะฝากบอก เพื่อนๆนักตกปลาไหมครับ เชิญชวน
ไม่มีแล้ว
มีนะ
ไม่มี
ถ้าว่างก็มา
ถ้าว่างก็มา
ไม่ว่างก็แล้วแต่
อ่า
ไปดูในไหนครับในในสยาม
ในสยาม
ติดตามในสยามนะครับถ้าไม่มีในสยามก็
สามร้อยแปดสิบเหมือนเดิมเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
แปดสิบ สามร้อยแปดสิบบวกข้าวบวกน้ำนะครับปลา เอาออกได้ไม่จำกัดนะครับ
ค่าสามกล่องนะครับ
ใช่
แต่ส่วนมากผมก็ได้มาประมาณครึ่งโล <laughs> มาสนุกกันนะครับโอเคนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับดิ
ยังสิหมาย
เออ
นี่ครับ
ปลานาบอลนะตัวแรกนะในรอบปี
ตัวแรกตัวแรกวันนี้
อ่ะฮะ
ครับ
เออเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ
โอเค
มีไซส์มา นั่นแหละฮะท่านผู้ชม นาดำฮะ ถ้าอยู่ก็กืนยันตัวอะไรก็ว่า ยังอยู่ยังอยู่ ทุกคน เอาละฮะโอ้ย หลุด นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ตัว
ปากตัวเดิมนี่หว่า
ยังไม่เจอไซส์โลกับเขาบ้างเลยนะสามขีดเหมือนเดิมนะ นี่นะมาผม โอ้โอ้ขาด
โอ้โหตายตายตาย
คือความขาดง่ายอ่ะ เฮ้ยโอ้ยนี่มีไซส์มีไซส์
นี่วัน
นี่นะ
ห้าขีด
โอเคนะมันครึ่งโลนะ อันนี้ปลาไงครับพี่โจ
ปลาเมืองปานครับ
แปวแววแววแวว หมดไปแล้วครึ่งวันนะครับกับปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับที่บ้านโพนะแมตช์ของนสิงห์ปักหลักนะครับ ตอนเช้าก็ได้ไป สองสาม ตัว นะฮะ ก็นานๆมาทีนะครับผม ก็เลย เอาสายฟลูโรคาร์บอนนะฮะมาลองใช้ดูนะครับ สำหรับ น้าๆที่ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะใช้ฟลูโรคาร์บอนไหมดี ไม่ดี หรือหรือเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองลองใช้ดูนะ ครั้งแรกนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับกับกับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะจะใช้หรือไม่ใช้นะ ก็ข้อแตกต่างนะครับ ที่เห็นเลยกับกับสาย พี อี นะครับ ก็คือการยืดตัวเนี่ย สายฟูโรนี่มีมีการยืดหยุ่นดีมากนะครับ หน้าตัดนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ เทียบกับสาย พี อี ก็ก็ประมาณ พี อี เบอร์สองนะครับ ถ้าเบอร์สองนี่ถึงถึงสาม สามสิบถึงสี่สิบปอนด์เลยนะฮะ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่อันเนี้ยแปดปอนด์นะครับ ขนาดเท่าสายเบอร์สองนะฮะ ข้อดีของมันเลยที่เห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือจมน้ำเร็วมากนะครับ เหยื่อจมน้ำเร็วมากนะฮะ เหมาะมากสำหรับเล่นเหยื่อใต้น้ำนะครับ สาย พี อี นี่คือจะจมจมช้ามากนะครับ ก็แชร์แชร์กันนะ แชร์ให้น้าๆที่สนใจนะครับ ที่จะเลือกนะฮะ บางคนก็ว่าตียากนะครับ สายตียากนะครับ ฟู่ง่ายนะฮะ จากที่ผมลองดูแล้วนี่ก็ไม่ไม่ฟู่ไม่ง่ายนะครับ ก็ก็ปกตินะครับ ปกตินะ ในช่วงในช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะอาจจะฟู่หน่อย เพราะเรายังไม่ได้ปรับปรับจูนรอกให้ให้เข้ากับสายมันฮะ ก็ถ้านะซื้อไปใหม่ๆก็ก็ลองปรับจูนรอกให้ให้เข้ากับมันก่อนนะ แล้วก็ลองตีเริ่มจากเบาๆนะฮะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งตีสักสิบยี่สิบไม้นะ เดี๋ยวก็จะก็จะรู้จังหวะนะครับ ก็จะไม่ไม่ฟู่นะฮะ ตีตีสนุกดีนะฮะ มีหลายชนิดนะครับ สายฟลูโรคาร์บอนนะ มีหลายชนิดมากนะครับ ก็เราเลือกต้องเลือกดูที่กล่องที่มันเขียนว่าว่าสำหรับการตีนะครับ สำหรับการตีก็จะเขียนว่า cast casting นะครับนะครับ สายบนกล่องสายอาจจะมีบอกนะครับ ก็จะจะคุยไปแนะนำไปนะฮะเผื่อจะมีประโยชน์ในการเลือกตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่ที่สงสัยเหมือนผมนะสำหรับเหยื่อเหยื่อพวกหนอนนี่ก็โอเคนะ แต่ยังไม่ได้ตัวนะครับ ก็โทษน้ำไปนะ ไม่รู้จะโทษอะไรนะ คือโทษน้ำน้ำไม่ดีนะครับ เดี๋ยวลองใช้กับสายฟลูโรคาร์บอนดูนะ ว่าจะ action จะเป็นไงนะ คือตั้งปกติปกตินี่ตอนผมใช้สายสาย พี อี นี่คือตั้งนี่คือเห็นเลยนะว่ามันว่ามันจมช้านะครับ อันนี้คือตั้งเหยื่อลงไปนี่คือจมไปเลยนะ นี่นะฮะข้อดีนะฮะที่ที่ที่ชอบนะครับ ที่ใช้ที่ที่ลองใช้แล้วชอบนะครับ ก็คือ action ของเหยื่อนี่คือเป็นอิสระนะครับ คือถ้าว่าเป็นเหยื่อจมช้านี่ ก็ตกน้ำก็คือจมเลยนะครับ จมลงไปตามตามน้ำหนักของมันเลยนะฮะ ถ้าเป็นสายสาย พี อี อ่ะนะครับ สาย พี อี จะจมช้ามากนะครับ เพราะมันเป็นสายผ้านะครับ แต่ส่วนสายเนี่ยมันมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็แล้วก็โปร่งแสงนะครับ ที่ผมหวังไว้ก็คือ คือทำให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการในการกัดเหยื่อของปลานะครับ สรุปเลยก็คือสำหรับผมนี่ก็ ถ้าคิดว่าจะมาตกพวกพวกปลาช่อนนะครับ พวกปลาช่อนผิวน้ำนะครับ ก็ไม่ไม่แนะนำนะครับ ไม่ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเลยนะครับ ถ้าเล่นเหยื่อผิวน้ำเนี่ย คือใช้สาย พี อี ดีกว่านะครับหนึ่งส่วนที่น่าใช้เอาไปใช้งานพวกนั้นก็คือ ก็คือเอาไปเล่นเหยื่อใต้น้ำนะครับ เพราะว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของงานกระพงนี่คือเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับ ที่ผมเอามาลองนี่คือผมจะเอาไปใช้ในในบ่อนะครับ ในบ่อกระพงนะครับ แต่จะเอามาลองเหวี่ยงดู เอามาลองตีดูนะครับ งานปลาช่อนนี่ก็มีแค่แค่พวกหนอนยางนะครับ ที่ที่เหมาะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ก็ไม่เหมาะตรงที่สภาพน้ำมันไม่เหมาะนะครับ เลยเลยเลยสรุปได้ไม่ชัดเจนนะครับว่าว่าดีดีแค่ไหนนะครับ ได้ผลดีแค่ไหนนะครับ สรุปไม่ได้เพราะไม่ได้ตัวจากจากเท็กซัสนะครับ ผมอาจจะอ่อนเองนะ <laughs> จริงๆครับมันอาจจะดีนะครับ แต่ว่าผมอ่อนเองนะครับ เหยื่อใต้น้ำที่ที่ต้องการหลอกปลานะครับ เพราะว่ามันมันใสนะครับหนึ่งคือมันใสสองคือมันมันมันมีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักของตัวมันนะแหวกน้ำนะครับ เหยื่อจมเร็วนะครับ action ออกเต็มนะครับ สรุปสรุปอย่างนั้นนะสำหรับผมนะก็ก็จบนะฮะในการในการทดลองนะครับ นี่เราก็จบนะ ก็ประมาณสามโมงเย็นนะครับ เราก็กลับแล้วอากาศไม่ค่อยดีนะฝนจะตกครับ ตั้งแต่เช้าไม่มีแดดเลยนะ ได้แค่นี้ก็ก็บุญแล้ว <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวไปดูนะนะครับตกกันสี่คนนะวันนี้มาสี่คน <laughs> อีกคนหนึ่งขับรถอย่างเดียว
มาขับรถครับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ตกเลยใช่ไหม
ครับผม
คือมาขับรถ
มาขับรถแล้วก็มานอนครับ
<laughs> มาพักผ่อน
แล้วก็ผ่อนวันนี้
พาเพื่อนๆมามาตก
ครับผม
นะโอเคครับขอบคุณมากนะที่พาเพื่อนๆมาตก
ครับผม
นะครับคือไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหม
ไม่ได้สักตัวเลยครับผม
<laughs> โอเคโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่นะนะนะปิ๊กวันนี้
สี่หน่วยครับ
สี่หน่วยจบไป
แบบชิวๆครับ ไม่ได้แบบว่าต้องนั่งเค้นนั่งไปนั่งหลบอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ ไปนั่งตีอะไรเงี้ย
<laughs> ใครครับใครมีใครไปนั่งตีใต้ต้นมะพร้าว
ผมเห็นตากล้องเนี่ยเสื้อเขียวหมวกแดงเนี่ย
คือผมไปพักผ่อนผมไม่ได้ตกปลา นะมาดำเป็นไงจบวันนี้
จบวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่
ผลเป็นไงมั่ง ไม่ค่อยสู้หรูแต่พอได้ตัว
พอได้ตัวไปแกงครับ
นะฮะ
สามแต้มพอละ
โอเคนะโอกาสหน้าแก้ตัวกันใหม่
เจอกันใหม่นะครับ
ผมสวัสดีครับผม
Okay. Yeah.
สำหรับทริป ปลาช่อนบุฟเฟ่วันนี้นะฮะเราก็จบไปก่อนนะฮะ ก็ประมาณบ่ายสามนะครับฝนเริ่มตั้งเขานะปลาไม่ค่อยกินเราก็เลยจบทริปไปเลยนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ